สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ จี ที เอ Online Update ประจำสัปดาห์นะครับ ประจำสัปดาห์ที่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้มีอัปเดตทั้งเรื่องทำเงินกับของที่น่าสนใจกันหลายรายการเลยนะครับ เรามาดูเริ่มจากร้าน Legendary กันก่อนนะครับ ร้าน Legendary ถามว่าน่าสนใจมากไหม มันตอนนี้เป็นเริ่มซ้ำอันเดิมไปแล้วครับ ก็คือ Rampant Rocket นะครับ ก็ เอาไว้เล่นสนุกสนุกครับ อันนี้ส่วนตัวนี้ว่าปิดคลิกนี้ยังไม่ไม่เคยเห็นรถมาช่วงใหญ่เอาไปเป็นรถสะสมได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้ดีเด่นอะไร แต่ว่า ก็เท่ดีครับ เอาว่าเป็นความเท่ไปแล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็ เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ เอ็กซ์ แปดสิบ ก็ ลดกันอีกครั้งหนึ่งเป็นรถที่ ถือว่าดีครับ น่าถ้ามีเงินเหลือน่าสนใจควรจะซื้อไว้ครับ โอเคครับ ต่อมาไปดูของร้านต่อไปนะฮะ Southern San Andreas สำหรับสัปดาห์นี้ มี รถให้เล่นนี้นะครับ Decus Tulip ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย เท่อย่างเดียวครับ ไม่ไม่ได้เท่มากไหมก็ไม่มากครับ ซื้อซื้อได้เฉยๆครับ สนุกสนุกเฉยๆครับ นั่งได้สี่คน โอเคครับ ในส่วนของอย่างอื่นตรงนี้ไม่มีนะฮะ นะครับต่อมาเรามาดูที่ Warstock นะครับ Warstock สำหรับสัปดาห์นี้ ลากมาให้ดูเลยครับ ลากมาให้ดูเลยครับ นี่ครับ มี Blazer Aqua นี่ซื้อได้ครับ โอเคอยู่ ถ้ามีเงินเหลือมันเป็น รถที่ลุยน้ำได้สนุกดีครับตัวนี้ แต่ว่า Runer สงสัยว่าจะไม่มีคนซื้อครับช่วงที่ผ่านมาก็ลดซ้ำอีกครับเผื่อจะมีคนซื้อ ก็ ถ้ามีเงินเหลือจริงๆนะครับค่อยซื้อมัน ไม่ได้ดีเลยเลย ครับ <laughs> คอมเมนต์ง่ายๆว่ามันไม่มีอะไรดีเป็นพิเศษเลยเลยครับ สัปดาห์นี้ในส่วนของธุรกิจต่างๆ บอกได้เลยว่า มัน ไม่มีครับ ไม่มีอะไรลดเลย ดูได้เลยครับ เต็มเต็มครับ ไม่มีอะไรลดแม้แต่อย่างเดียว โอเค ผ่านไปครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ดีสำหรับสัปดาห์นี้ในช่วงการหาเงิน ทำให้ง่ายกว่าสัปดาห์ที่แล้วครับ สัปดาห์ที่แล้วเป็นของเรื่อง ซี อี โอ ใช่ไหมฮะ เรามาดูสัปดาห์นี้กันครับ ทำไมที่ว่าทำไมถึงง่าย นี่นะฮะดูจากราคาที่ของยังไม่เต็มนะฮะ นี่ครับครึ่งเดียว จากสต็อกนะครับครึ่งเดียวเนี่ยฮะ ห้าแสนสี่แล้ว คูณสองครับช่วงนี้ รีบไขว่คว้าเลยครับอันไหนที่ปิดปิดอยู่เปิดขึ้นมาเลยครับแล้วก็ รีบส่งรีบขายนะครับตอนนี้ Restart Business อย่างเดียวเลยครับตอนนี้ถึงแม้ว่าโดยปกติที่ผมเคยบอกว่าธุรกิจเหล่านี้ไม่คุ้มนะฮะซึ่ง แน่นอนว่าก็ไม่คุ้มจริงๆครับไม่ไม่คุ้มเลยในสถานการณ์ปกติเพราะว่า ราคาที่เราได้ซื้อของแล้วก็ราคาขายมัน บางทีมันเท่ากันเกินไปครับอย่างเช่นนี้เกือบเสมอตัวเลยแล้วเราจะเสียเวลาทำทำไมครับไม่ไม่ต้องเอาเงินไปลงดีกว่าวีดนี่ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าน้อย ก็เลยปิดไปนะฮะแต่ว่าเมื่อถึงระยะเวลานี้ นี่แหละครับถึงเวลาแล้วรีบไขว่คว้าเอาไว้ ส่วนใครที่เก็บ สต็อก ซี โอ เอาไว้ไม่เสียหลายครับเก็บไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็มาอีกครับสำหรับ สต็อกเกรดคูณสองนะฮะ ก็สัปดาห์นี้ก็มีอยู่ประมาณเท่านี้ครับมาพบกันใหม่ในช่วงเย็นๆของสัปดาห์หน้ากันดีกว่าครับ สัปดาห์นี้เป็นช่วงกอบโกยที่ ต้องบอกว่าขยันหน่อยแต่ว่าก็มีอะไรที่สนุกสนุกทำเยอะขึ้นนะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมามันจะซ้ำซากจำเจไปหน่อยเนาะเพราะว่า ซี โอ เครสมันจะมีภารกิจอยู่แนวเดียว โอเคครับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันพฤหัสเย็นๆเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ